สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมต้อนรับสู่เกม Dragon Ball Legends นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับผมเป็นตู้ใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามานะครับ วันนี้นะครับเป็นตัวของ Android สิบเจ็ด และ สิบแปด เนาะที่สามารถสวิชอ่ามาเล่นเปลี่ยนตัวมาเล่นกันได้นะครับ ซึ่งเอาจริงนะ ผมเนี่ย ไม่ค่อยอยากเปิดหรอกครับ เพราะว่ามันใกล้จะฉลอง สี่ ปีของเกมนี้แล้วไง ก็เลยอยากจะดองเพชรอ่าไว้รอเปิดนะครับ แต่ประเด็นคือมันมีโกฮังตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆมานานแล้ว นั่นคือ นี่ครับผม เป็นโกฮังแขนขาดตัวนี้นี่เอง เออเป็นตัวของฟิวเจอร์เนาะซึ่งผมพยายามเปิดมาหลายตู้มากๆเลย อ่าก่อนหน้านี้นะครับ พยายามเปิดหลายตู้มากเพื่อโกฮังตัวนี้แต่ไม่เคยได้เลยครับ แต่ตัวนี้มันก็มีมาอีกก็อ่ะเปิดสักรอบหนึ่งแล้วกัน ผมจะเปิดสักรอบหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเป็นเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าเป็นอะไรวะถ้าได้นี่ก็คือถือว่าโชคดี แต่ถ้าไม่ได้ก็คือ เกลือแล้วกันนะครับผมผมคือ Android สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยคือผมไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่หรอก แต่ผมอยากได้แค่โกฮัง หรือก็เซลก็ได้เซลม่วงอ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ขอเช็คก่อนว่าเปิดหรือยังพวกนี้เปิดแล้วนะครับอย่าไปสนใจ อ่า <laughs> ตัวนี้ก็หมดไปแล้ว แต่แต่ไม่แต่ไม่เปิดต่อแล้วกันเออโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเปิดแค่รอบเดียวเท่านั้น แล้วผมก็จะเหลือเพชรไว้ดอง เอ้ย ดองเพชรนั่นแหละเหลือเพชรไว้เปิดสี่ปีแล้วกัน มา step ที่หนึ่งครับผมลุยเลย คือขอให้ได้โกฮังแล้วกันเพราะว่าอยากได้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าทีมที่ผมใช้หลักๆคือฟิวเจอร์ด้วยไง เงียบนี่คือลุ้นอยู่ เฮ้ย เอ๊ะ ไม่มีอะไรมาเลยวะ <laughs> ท้องฟ้าสีแดงก็จริง เป็นดาวนาเมกจะระเบิดเลยครับ แต่ไม่มีอะไรมาเลย จะยิ้มดีไหมเนี่ย ไม่น่ายิ้มเนาะเดี๋ยวว่า skip ไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เอ้ย มันมาได้ไงวันนี้ <laughs> เดี๋ยว โอ้ โอ้ my god เดี๋ยว โอเค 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 ถือ คือผมไม่ได้ต้องการนะเว้ย เอาจริงๆคือผมอยากได้โกฮังมากกว่าอีก แต่ โอเค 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 ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจแหละนะครับผมเป็นตัวที่สามารถเอามาเล่นอีเวนต์อ่าปัจจุบันได้ด้วยนะครับ ที่เป็นอีเวนต์เก็บเขาเรียกว่า Z Power ของทั้งมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้โห เขียวเลย เขียวจีไปไปไปลุย ลุยเลย <laughs> ข้าม skip คือมาไวไปไวหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ย มาเฉยเลยอะไรครับเนี่ย โอเค step ที่สาม เจ็ดร้อยเนี่ยครับ คือถ้ารวมๆ step หนึ่งถึง step ห้าเนี่ย เพราะว่า step หกมันฟรีใช่ไหม มันจะเสียกี่พันวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้ดู โอเค มาบเขาให้เขียวมาเลยธรรมชาติสุดๆ ขอดูหน่อยเผื่อแบบมีอะไร อ่าไม่มีละต่อยท้องไปทีนึง คิดว่าจะมีบาดงบารักมีปะวะน่าจะมีแหละเนาะ ไป หืมแพ้เหรอ ทันวิส เรียบร้อยฮะไม่มีใครมาช่วยเลยฮะเอ้ยเฟกอีกแล้ว กวาง โอ้ my god เฮ้ย ตู้นี้ผมบอกเลยว่าตู้นี้แบบตอบโจทย์ผมมากเลยว่ะ เฮ้ย มันจะเกินไปแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ โอเค เฮ้ยเกินไปพี่ชาย โอ้โหได้โกหังว่ะ ไหนๆก็ได้แล้วเราก็เปิดให้ครบหนึ่งรอบเลยแล้วแล้วเราก็จะหยุดนะครับเราไว้เจอกันอีกทีก็ตอนฉลองสี่ปีเลยแล้วกันเนาะจะได้ดองเพชรไว้นานๆหน่อย เออไปไปต่อ อุ้ยได้ ได้ คือผมพอใจแล้วคือตอนเนี้ยถ้าถ้าถ้าแถมเซลล์มาอีกตัวนึงก็ก็ดีนะ แหมเริ่มโลภเริ่มโลภคือมันได้แล้วมันก็เริ่มโลภไงไอ้ไอ้หมอนี่มันเริ่มโลภ เฮ้ยโหลดนานว่ะ เคียวคาจิกับเผาไปไปของเขาฮะ แปลร่างซุปเปอร์ไซยาด้วย ยังไงอะ ต่อยไปทีนึงโอ้โหชนะอีกแล้ว อิกุโซไป โอ้โหเรียบร้อยฮะ skip เลย เรามาลุ้นตัวเอ้ยยาจิโรเบ้ว่ะเฉย ซูเปอร์โกจิต้าเมื่อกี้กำลังตกใจอยู่ว่าได้อีกแล้วไอ้ตัวนี้ผมได้บ่อยมากเลย แต่ไม่รู้ว่าดาวตันหรือเปล่านะไอ้ตัวนี้ <laughs> ได้บ่อยแต่ไม่รู้ว่าดาวตัน อันนี้มันการันตี Extreme นี่หว่าใช่ไหม step นี้ เออเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเห็นแวบๆว่าการันตี Extreme เนาะ อืม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคไม่มีอะไรแล้วนอกจากซูเปอร์โกจิต้าตัวเดียว นี่ไง สองดาวแดงหรือ เก้าดาวใช่มั้ง โอเค โว้ Extreme มารัวๆแต่แต่จริงๆก็อยากได้ Extreme ตัวใหม่อยู่นะที่เป็นโกฮังกับทังอะที่มันสามารถอ่าสลับตัวเล่นได้เหมือนกันอะ อันนั้นก็อยากได้นะดูเท่ดิโอเค step ที่ห้าเดี๋ยวขอออกไป หน้าตู้ก่อนแล้วกันนะครับผม ออกมาหน้าตู้แล้วก็ เปิดใหม่นะครับล้างแบบ เรามันได้แล้วไงเดี๋ยวตู้มันรู้ว่าเฮ้ยหมอนี่มันได้ไปแล้วไม่เอา <laughs> มันมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ มับเขาให้ยัง อุ้ยอ่า ดราก้อนบอลแล้วก็สปอร์ไซยาบูการันตี Sparking สองตัวนะแต่ดราก้อนบอลนี่มัน อะไรวะผมไม่รู้เหมือนกันวะ มา โอ้นี่มันของแท้โบลี่ไม่มาจบ ก็น่าจะชนะตามธรรมเนียม <laughs> เป็นซูเปอร์ไซยาบูทีไรไม่เคยแบบจะมีเบจิต้ามาช่วยเลยเอ้ยแต่ถึงเบจิต้าจะมาเราก็ เงียบเลย อันนี้ตัว มับ ตัวเดิมแน่ สามัสสุ สามัส แต่สามัสผมก็ใช้ในทีมหลักผมนะ ใช่ ฟิวเจอร์เหมือนกัน ถือว่าดี ถือว่าดี ได้สามัสถือว่าดี มีอีกไหม เฮ้ย มาแล้วเซลแน่ เซลแน่ อ้าว <laughs> เบจิต้า ฮัลโหลเพื่อน โอ้โห คิดว่าแบบมันไม่มีสคริปต์อะไรไง มันจะเป็นตัวใหม่ที่เราไม่มีในรหัสนะครับ ถ้ามันไม่มีสคริปต์อ่ะ ก็คิดว่าเซลลืมไปเลยว่ามีเบจิต้า โอ้ my god ไม่เป็นไร ถือว่าได้ตัวใหม่มา แต่ Legend Limited ออกสองตัวเลยนะ มา step สุดท้ายขอออกไป เขาเรียกว่าออกไปรีก่อน เหมือนเดิมฮะ โอ้โห นี่แบบเปิดไปทั้งหมด สามพัน กว่าไหม น่าจะ สามพัน กว่าเนาะ เพราะว่ามี step ฟรี แล้วก็มีการันตีอีกใบหนึ่งนี่หว่าใช่ไหม ขอดูก่อน การันตี Sparking ใบหนึ่งอ่ะ เฮ้ยใช่ นี่ไง แลกไปเลย แลกไปเลย หมดตัว หมดตัว <laughs> คือ คือวันนี้ดีใจมากเลยว่าได้ ได้โกหังเนี่ย คือเปิดมาหลายตู้ไม่เคยได้ แต่วันนี้ได้แล้ว มา step ฟรี ขอไม่มาก ขอเซล แอล เอฟ เออ Legend Limited มา เซลม่วงอ่ะ มับเขาให้ท้องฟ้าสีฟ้ามาอย่างนี้ ยังไงล่ะครับ ไม่แปลงร่างด้วย อืม เสมอ ผมชอบนะ เวลาที่มันเสมอมันได้ลุ้นดิ มาแล้ววะ บอลเกงกิของเขา ไปเลย อีเค <laughs> มา จะได้ตัวไหนบ้างวะ ก่อนไป ก่อนอำลาตู้นี้ อำลาเลยนะ คือเปิดรอบเดียวเลย แล้วที่เหลือก็เก็บไว้ไปฉลองสี่ปีของเกมเลยแล้วกัน เซลแน่ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> อุ้ย อืม ผมเห็นแบบไม่มีสคริปต์ทีไรผมไปเลย Legend Limited อย่างเดียวเลย ไม่คิดว่าจะได้ Sparking ปกติ ไอ้หมอนี่มันโลภมากจริงๆ น่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรมาเพิ่มแล้ว ใช่ไหมครับ โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับการเปิดหนึ่งรอบของเราถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมนะ โคตรจะคุ้มเลย มันคุ้มตั้งแต่สามร้อยแล้ว <laughs> มันคุ้มตั้งแต่สามร้อยเพชรแล้ว เออ มันเรียกว่าอะไรวะ โคโนคริสตัลอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ตามชื่อในเกมที่มันเรียกนะ แต่ผมขอเรียกว่าเพชรแล้วกัน จะได้เรียกง่ายๆ โอเค โอ้ my god ถือว่า พอใจนะครับผม พอใจที่ได้โกฮังมาด้วย แล้วก็ได้ตัวใหม่ด้วย ไม่คิดเลยว่าจะได้ แต่มาสามร้อยนี่แบบสุดยอดไปเลย อันนี้ก็ เฮ้ ขอดูแป๊บนึงนะ ขอ ขอ ขอดูแป๊บนึงนะ เนี่ย ผมมี อ่า ไอ้นั่นประจำตัวของเซลล์นะ มันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ ไอ้บ้าไอ้โทษที มันโอกาสออกนะครับ โอกาสออก อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Android สิบเจ็ด สิบแปด นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย โอเค แต่ไม่หวังอะไรหรอก หวังเซลล์ตัวเดียว เนี่ยไม่หวังอะไรวะเนี่ย ปากบอกไม่หวังนะ แต่แบบ เซลล์ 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 อันนี้มันการันตี sparking แล้วก็ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะแยะเนาะ อืมแต่ก็ดูดูหน่อยแล้วกันเออดูหน่อยแล้วกัน ชนะ อืม โอเค ไปเลย ท็อปโป โอเค โอเค ได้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  ได้อยู่นะ โอเค โอ้โห ผมบอกเลยว่าคลิปนี้มีความสุขมาก ครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบด้วยเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นอ่าคลิปอะไรแล้วก็ตู้ฉลองสี่ปี เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมถ้ามันมานะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะได้เปิดแล้วก็น่าจะได้ทำคลิปไปด้วยแล้วกัน ใช่ ใช่แหละ ใช่ใช่อัดคลิป <laughs> อะไรวะบ่นอยู่คนเดียว โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน